หลวงพ่อ เตียนห้ามง่วงนอนเลยหลวงพ่อเตียนเด้อ ตั้งแต่บวชมานี่เคยนั่งนานขนาดนี้ไหมน้อ เอาเอาให้ได้ของดีเอาให้ได้ของดี เออถ้าปฏิบัติแล้วมันก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ ขนาดอาจารย์มหาท่านบอกว่าท่านได้นิดเดียวท่านว่า ท่านยังมีพลัง เอออันนี้ก็มันก็เป็นไปได้จริงๆพลัง พลังสมาธิพลังสติพลังปัญญาพลังความเพียรอุ้ยมันเป็นพลังหมด ถ้าเราทำได้ ขอแต่ว่าเราปฏิบัติแล้วก็ตั้งใจด้วย ให้มันข้ามไปเลยข้ามไป ทุกอย่างไม่ต้องกลัวทุกข์ไม่ต้องกลัวตายอย่างอย่างหลวงพ่อใหญ่ท่านว่า ปัญหาทุกอย่างใหญ่ๆมันจะมีนิดเดียว ถ้าเรากลัว เราไม่กล้า น้อยเดียวมันก็เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่นะเป็นอย่างนั้น เอาความเป็นความตาย ประสบการณ์หลวงพ่อพูดให้ฟังนิดหนึ่งเสริม เสริม เดี๋ยวนี้เรา เราฟังข่าวเรื่องประเทศพม่าไหม เป็นยังไง เออนั่นแหละฆ่าฟันลันแทงสารพัด ก่อนหน้านั้นหลวงพ่อไป จำได้ว่าคงจะเป็นพรรษาที่แปด ก็ไม่ได้รู้เรื่องอีโหนอีเหน่หรอกเดินธุดงค์ก็คือเดินไป เดินไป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  จากเผ่านั้นไปหาเผ่านั้น เรื่องเผ่าพันธุ์นี่ก็มีอย่างนี้แหละ เรื่องฆ่ากันอะไรกันก็มีแต่มันไม่มากเหมือนทุกวันนี้ หลวงพ่อก็คิดว่าเออประเทศพม่านี่มันก็เป็นประเทศเพื่อนบ้าน มีพระเจ้าพระสงฆ์เยอะแยะ สีผ้า นี่อย่างหลวงพ่อเทียนนี่ก็มี อย่างอาจารย์มหานั่นนั่นก็มี เหลืองเหลืองก็มีอย่างหลวงพ่อแสงก็มี อุ้ยหลายหลายหลายสีมาก มีไปมีมามีมีถึงสีชมพู สีชมพูคือสีของแม่ชี แล้วทีนี้แม่ชีห่มอย่างนี้ได้ไหมได้ มีเหมือนกันนี่ เอออย่างหลวงพ่อเทียนนี่แหละฉะนั้นจึงไม่แปลกสีนี้ก็ไม่แปลกเอออย่างนี้มีมีอยู่ หลวงพ่อก็เดินไป ไม่รู้เรื่องเรื่องพาสปอร์ตไม่รู้เรื่องเรื่องว่าข้ามประเทศแล้วมันจะเป็นยังไงเราไม่รู้ เราก็เดินไปตามภาษาของเรา จากเผ่านั้นไปหาเผ่านี้จากเผ่านี้ไปหาเผ่านั้น ไป แต่ดีหน่อยตอนนั้นมันโอ้ปฏิบัติภาวนานี่เข้มข้น ความตายทิ้งไปเลย ความตายนี่ทิ้งไป ความทุกข์ทิ้งไป บ้านช่องห้องหอพ่อแม่ญาติพี่น้องไม่ต้องพูดถึง แปดปีไม่ไม่ได้ถามถึงนะแปดปียังไม่ได้ถามถึง จนขนาดยี่สิบปีก็ยังไม่ได้ถามถึงนี่ไปจริงๆไปเดินตะลอนตะลอนตะลอนไป มันก็มีทางเล็กๆก็ จากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งบางทีมันก็เป็นทางรถด้วยแต่บางทีก็สุดทางรถเป็นทางคนอย่างนี้เป็นต้น มันเข้าไปสู่เผ่าพันธุ์หนึ่งเขาเรียกว่าเป็นเผ่าพันธุ์ว้าแดง เผ่าว้าแดง เขามีกองทัพของเขาใหญ่พอสมควรว้าแดง มีไทยใหญ่อิสระเผ่าไทยใหญ่ มีกะเหรี่ยงอิสระ กะเหรี่ยงนี่มีหลายเผ่าพันธุ์สี่ห้าเผ่าพันธุ์กะเหรี่ยง มีมอญ มอญอิสระ ก็เยอะพอเดินเดินเข้าไปถึงถึงเขตว้าแดง พอเดินไปเดินไปเราก็ตอมล้อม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 ไปเราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่มันรู้สึกว่ามันเป็นป้อมยามสับปะรังเคเล็กๆเอาไว้อยู่ข้างๆทาง พอเดินไปถึงที่นั่นนะ ยุนะมันว่ายุนะ เอ้า ก็แปลว่าหยุดนะ ไม่หยุดยิงนะมันว่าไม่หยุดยิงนะ เอ้าเรามองไปก็เห็นปลายปืนมันจริงๆด้วยอุ้ย <laughs> เออทำยังไงดีหน่อยว่า นิดหนึ่ง ตกใจนิดหนึ่ง ก็ถามตัวเองว่าถ้าเราหยุด แล้วกลับไปโอ้ย อายทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ปฏิบัติมาภาวนามาขนาดนี้จะกลัวตาย กลัวไปทำไม ถ้ามันจะยิงมันจะบอกว่าหยุดนะทำไม <laughs> ก็คิดไปอย่างนั้นมันคงไม่กล้ายิงหรอกมันจึงบอกเรา <laughs> ไม่หยุดจริงนะมันมันมันยังบอกอยู่นี่ <laughs> นี่แปลว่ามันยังมีใจอยู่มันยังมีใจกับเราอยู่เพราะอย่างนั้น เออเราก็ค่อยๆขยับค่อยๆขยับอยู่นะมันก็ว่าอีก <laughs> เอ๊ะมันน่าจะยิงแล้ว <laughs> เออ หนึ่งสองสามกลับหรือไป ในใจบอกว่าไปดีกว่าตายช่างมัน มันถึงขนาดนี้แล้วล่ะว่างั้น เดินไป เออไปก็ไปมันว่า <laughs> ผ่านไปได้ไปเดี๋ยวข้างหน้ามีมันว่าเออก็มีจริงๆไปข้างหน้าถูกจับทีนี้ <laughs> เออไปข้างหน้าก็ถูกจับเออนี่อันหนึ่ง อ่านตัวหนึ่งนี่ไปทีนี้ โอ้หลงทางเข้าไปสู่ป่าฝิ่นเขาเด้ ป่าฝิ่นอุ้ยมันสวยงามมากเลย สวยงามโอ้ยไปเลย พอเดินไปเดินไปพุ่งพางเลย ออกจากบ้านมามันมันนอนเฝ้าฝิ่น มูเสืออันนี้เผ่ามูเสือ ถือปืนเขาวิ่งลงมาโอ้ยพี่แมกกาซีน นะมัน เล็งใส่เราทันทีเลย ตุเจ้าไปไหนมามึงวะ แล้วก็มองโอ้ ฮัลโหลทาง หลงทาง ทางไปบ้านโคมีแต่ไหน ไปส่งเฮาเนี่ย เฮาบ่ได้ตั้งใจมาเด้อว่า เป็นเจ้าหน้าที่กะ <laughs> เป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่ามันว่า เออบ่ใจบ่ใจตู้เจ้านี่ตู้เจ้าตู้เจ้า <laughs> ลูบหัวมันดูนี่ <laughs> เอาย่ามให้มันดูเออไปส่งเฮาที่ไหนไปส่งเฮาเนาะ บ้านคงมีแต่ไหนไปส่งเฮา มันบอกว่าไปส่งแล้วอย่าบอกนะว่ามีไล่ฝิ่นอยู่ที่นี่มันว่า ถ้าบอกโคงละ ยิงตายนะมันว่า <laughs> เออมันยังตามไปจริงเราที่ไหนวะแล้วก็นึกในใจเออบอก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 แล้วก็ว่าอย่างนั้นไม่บอกขอแต่ให้ว่าส่งเฮามัน ถ้าไปส่งแล้วเอาเงินให้เฮานะมันว่า มันบอกว่าถ้าไปส่งแล้วเอาเอาเงินให้มันนะมันว่า โอ้ยเงินเราไม่มีสักบาท แต่เพื่อความที่จะไปได้ เออเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะว่า ขอให้ไปส่งเขาก่อน <laughs> มันหลงทางจริงๆโอ้ยเดินไปยังไงไม่รู้ว่าจะกี่ปีต่อกี่ปีก็ไปอย่างนั้นนะก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าถึงไหนต่อถึงไหนนะ เดินออกมาเดินออกมาเดินออกมาเดินมามันเดินก่อนมันนำหน้า เดินมามาเจอฝูงค่าง ค่างหางยาวๆตัวใหญ่ๆอย่างที่เราเห็นอยู่ประเทศอินเดียนะค่างหางยาว โคเคโคเคมา เอาปืนออกมามันเล็งใส่เลย หุย เราจะปล่อยให้มันยิงต่อหน้าต่อตานี่ โอ้ยมันทำใจลำบาก เออเหมือนอาจารย์แสงเห็นคนขอทานแล้วร้องไห้เนี่ย <laughs> มันทำใจลำบากใช่ไหม <laughs> ทำใจลำบากอันนี้ก็เหมือนกันแหละโอ้ยจะเห็นจะเห็นลิงตายต่อหน้าต่อตานี่มันยังไงยังไงอยู่ มันเลงใส่เลยมันเลงใส่ โอ้ยมันเกียบจะลั่นไกลแล้ว ตัดสินใจเลยนะหลวงพ่อตัดสินใจเลยแย่งปืนมัน <laughs> แย่งปืนมันเลยจับข้างหลังเลยจับข้างหลังดึงกระชากมา โอ้ยอย่าไปยิงอย่าไปยิงมั่งโอ้มันเป็นของจริงนะอร่อยจริงๆนะมันว่า <laughs> เออมันบอกว่าเป็นของกินอร่อยจริงๆมันว่าโอ้มาได้มาได้มาได้อย่าไปเอามั่งอันนี้มากระตู้เจ้ามาตู้ตู้เจ้าโอ้ยมันชูนใหญ่แล้วมันบ่นออกมาบ่นออกมาจนในที่สุดมาเจอทาง มาเจอทางมันบอกว่าไปทางนี้ ทางนี้บ่ทับไป ทางนี้ก็บ่ทับไปคือไปทางนี้จะมีบ้านโคนะเป็นบ้านกระเหลืองมันว่า จะมีบ้านคนเป็นบ้านที่เหลียงแต่ว่าข้ามภูเขาไป เอออาอาได้เอาเงินมาให้เฮามันว่า ตายแล้วทีนี้ เอายังไงดีนี่มันมีปืนอยู่เนอะ โอ้เอานั่งลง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 มันบอกว่านั่งลง ไม่เอายังไงดีเออพอดีนึกได้ในย่ามมียา มียาพารามียาอะไรต่างๆ มีกล่องพระเทพเป็นแจกไปตามชาวเขาแจกพระเจ้าพระสงฆ์เป็นกล่องงามๆเราก็จับไปด้วย เราก็เอาออกมาเราก็บอกว่านี่คือกล่องของพระเจ้าแผ่นดินเอาให้เด้อนี่พระเทพเลยว่า เอามาเวลาตู้เจ้าไปที่ไหนก็ไปอันนี้แหละเอาอันนี้แทงเงินว่าอย่างนั้น อันนี้แทงเงินให้เจ็บหัวปวดท้องอะไรก็เอาที่เออตู้เจ้าอย่างนี้เขาบ่อยากได้มันว่า โอ้ยเราจะเอาเงินมันว่าโอ้ยตายมันจะเอาเงิน โอ้ยคอมันแห้งขึ้นมาแล้วทีนี้ จับเข้ามาในย่ามโอ้นึกนะ มันมีธรรมกลกกองน้ำประมาณนี้แหละ มันแต่มี มีสลัก ข้างนอกนี่มันจะเป็นแก้วข้างในมันจะเป็นที่กรองน้ำมันจะเป็นที่กรองน้ำมันสูบกันอยู่อย่างนี้ เราก็จะกินน้ำ อันนั้นแหละมันพารอดชีวิต มันพารอดชีวิตสีมันเหมือนลูกระเบิดเลยอันนั้นนะ หลวงพ่อจับย่ามขึ้นมาแล้วก็ ขึ้นมาอย่างนี้นะจะกินน้ำ เอ้ยตุ๊เจ้ามัน มันบอกอย่างนั้นเลย มันบอกตุ๊เจ้าโอ้เขาบอกยะอย่างกันนะมันว่าเราไม่ต้องทำอะไรกันนะมันว่าอย่างนั้น โอ้ย เรานึกได้ทันทีเลยเออไม่ทำก็ไม่ทำแล้ววะ ก็ยัดลงไปในย่ามเนาะ กีแต่มันหิวนะมันคอแห้งนะมันคอแห้งเออไม่ทำก็ไม่ทำแล้ววะงั้นไปใครไปมันก็แล้วกันเนาะเออเออได้ได้ได้มันว่า มันก็ไปมันรีบไปเลยนะโอ้ยโล่งใจสบายเลย เอออย่างนี้อันนี้ก็คืออานิสงส์นะนี่ ยังไม่ได้แสดงฤทธิ์แสดงเดชอะไรแต่มันก็เป็นอานิสงส์ได้ เอออย่างนี้เป็นต้นนี้คือพลังอำนาจของคุณงามความดีศีลสมาธิปัญญารวมแล้วมันรวมมาเป็นพลังเป็นบารมีอย่างนี้เป็นต้นฮะไปทีนี้